แรกทุกคนตอบ เอส สิบเก้า หมดเลยก็น่าต้องถูกนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเลือกตัวแทนมาคนหนึ่งดีกว่าเอาบุตรแล้วกันอ่ะบุตรไม่ได้ไม่ได้มานานแล้วหรือว่ามาแต่พี่อู๋ไม่เห็นจำไม่ได้นะน่าจะไม่ได้มานานแล้วนะใช่ไหมบุตร
ใช่ค่ะ
อ่ะ เอส สิบเก้า ใช่ไหมคะอ่ะพี่อู๋เดินตรงนี้บุตรเดินไหนดีครับสวัสดีครับอาพีเดินไหนดีครับบุตร
คิวสิบเก้า
อ่า คิว สิบเก้า ถ้าขาวเชื่อมอ่ะ
เออเอสสิบแปด
อ่า เอส สิบแปด นี่ถูกต้องครับผมเพราะว่าอันนี้ดำอัตลีเนาะถ้าขาวอัตลีสวนดำก็กินเรียบร้อยแล้วอันนี้ขาวหยอดไปดำกินก็ได้สองห้องแล้วครับโอเคถูกต้องเลยถูกต้องครับผมข้อนี้ต้องเดินที่ เอส สิบเก้า นะถ้าสมมติขาวเล่นตรงนี้เราก็สร้างอีกห้องหนึ่งเลยอ่าอันนี้เพราะว่าลมตรงนี้เหลือสองลมหายใจนะสีดำเหลือสองลมหายใจนะครับโอเคถูกต้องข้อนี้วอร์มๆครับผมทุกคนตอบถูกหมดเลยเก่งมากครับอ่ะไล่ระดับความยากเข้าไปข้อที่สองครับอันนี้สีดำสร้างรอบเหมือนเดิมเลยครับลองคิดกันดูนะใครได้แล้วก็